มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับครับ โรงเรียนบ้านคลองเจ้า เสนวัฒนราชวิทยา ที่ตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน นางสาววรรณาจิตวิรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน รายงานการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประกอบด้วย สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน ด้านที่ สอง ด้านผู้บริหาร ด้านที่ สาม ด้านครู ด้านที่ สี่ ด้านนักเรียน ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมให้สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อส่งเสริมปลูกฝัง ด้านคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนมีคู่มือมาตรการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนมีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี คุณธรรมอัตลักษณ์ ความรับผิดชอบ มีวินัย ความสุภาพ โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน หน่วยงานภายนอกและกับองค์กรทางศาสนา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โรงเรียนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สอง ดาว ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ในด้านการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียนจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพในระดับดีเด่น ด้านที่ สอง ด้านผู้บริหาร นางสาววรรณาจิตวิรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการขับเคลื่อนการบริหารงาน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ โดยใช้ สามสโมเดล เป็นตัวขับเคลื่อนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนประกอบด้วย สหนึ่ง สอดส่อง นักเรียนช่วยกันสอดส่องตรวจดูบริเวณที่มีขยะ สสอง ใส่ใจ นักเรียนมีความจดจ่อ รับรู้ และติดตามใส่ใจ ในขยะที่นักเรียนเห็น สสาม สะอาด เมื่อนักเรียนสอดส่องใส่ใจ และนักเรียนเก็บขยะที่ตนเองเห็น บริเวณโรงเรียนจะมีความสะอาดมากขึ้น ผู้บริหารบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรมตรวจสอบได้ โดยมีคู่มือแนวปฏิบัติเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีผลการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โครงการส่งเสริม และพัฒนาทักษะการพูด อ่านเขียนภาษาไทยของผู้เรียน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีศรีอำเภอเมือง และผ่านการสอบธรรมศึกษา ชั้นเอก ระดับอุดมศึกษา ด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม การสร้างหรือจัดหาสื่อการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรม และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม ครูมีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน มีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน หน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจนเป็นรูปธรรม ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ครูเป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจาก บุคคล หน่วยงานองค์กรภายในหรือภายนอก ทั้งระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือจังหวัด และระดับประเทศ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงงานระดับโรงเรียน ห้า โครงงาน หนึ่ง โครงงานใบไม้วิเศษกลับกลายเป็นปุ๋ย สอง โครงงานแดงสร้างจิต คิดแยกขยะ สาม โครงงานขยะสร้างค่า พัฒนาคุณธรรม สี่ โครงงานสะสมแต้ม สู่ขยะเป็นศูนย์ ห้า โครงงานเก่าของใคร ใหม่ของเรา การจัดกิจกรรมคุณธรรมห้องเรียน โครงงานระดับชั้นเรียน แปด โครงงาน ระดับชั้นอนุบาล สอง โครงงานคลองเจ้าจิตอาสา พาทำดี ระดับชั้นอนุบาล สาม โครงงานกินข้าวหมดจาน ทานอาหารมีสุข ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงานไวใส ใส่ใจพลังงาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โครงการออมเงินไว้เติมฝัน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โครงการห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงการพูดดีไม่มีโทษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โครงงานป ห้า วัยใส เข้าแถวด้วยใจ ฝึกวินัยตนเอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานวินัยดี เริ่มที่ตัวเรา นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพท ได้รับการยอมรับจากชุมชน สามารถเป็นผู้นำทางด้านคุณธรรมได้ มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านคลองเจ้า เสนาวัดราชวิทยา ขอบคุณที่รับชมครับ